ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของแปลงไผ่เลี้ยงหวานที่ปลูกไว้นะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ ฝนจะตกค่อนข้างบ่อยเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ฝนก็ตกไปนะครับ อย่างรุนแรงเลยนะครับเพื่อนๆ เพิ่งหยุดไปนะครับ ฝนเม็ดใหญ่ลมพัดแรงเลยนะครับ ตกประมาณเป็นชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เลยจะพามาดูในส่วนของแปลงนะครับ พบปัญหาหนึ่งอย่างนะครับ ในช่วงของหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกอนี้ก่อนเลยนะครับ มาดูบริเวณด้านโคนด้านล่างก่อนครับเพื่อนๆ นี่ จะสังเกตเห็นนะครับเพื่อนๆ หลังจากฝนตกใหม่ๆนะครับ นี่ หน้าดินก็จะแฉะอย่างนี้เลยนะครับ ฝนเม็ดใหญ่นะครับ ชะล้างหน้าดินไปค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่านี่ บริเวณพื้นนะครับ ดินโดนชะล้างไปก็จะเห็นในส่วนของ รากของตัวไผ่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ เป็นฝอยๆขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ รากของมันนี่ เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นต้นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ อันนี้ผมปลูกมาได้แล้วอยู่ที่อายุ 6 เดือนนะครับ อายุ 6 เดือนจะเห็นว่ารากเนี่ยเดินค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆ บริเวณด้านล่างเนี่ยจะมีหญ้าปกคลุม มีรากปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ ตรงด้านโคนก็จะรากก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือรากของมันนี่ เป็นฝอยๆเต็มเลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับจะเห็นว่า หญ้าจะไม่ค่อยขึ้นนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่ามันจะมีรากของไผ่เนี่ยปกคลุมค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ ทำให้หญ้าเนี่ยมันเจริญเติบโตไม่ทันนะครับ เนื่องจากรากของไผ่เนี่ยดูครับเป็นฝอยแน่นเลยนะครับ มันก็จะมาแย่งสารอาหารแย่งธาตุต่างๆนะครับ ทำให้บริเวณนี้หญ้าจะยังไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ หน่อก็จะแตกมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากปลูกมา 6 เดือน อย่างต้นนี้เนี่ยก็จะแตกมาด้วยกัน 3 หน่อแล้วนะครับ ซึ่งหน่อล่าสุดเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ นี่ จะมีหน่อเล็ก อันนี้หน่อล่าสุดนะครับมีใหญ่มากเลย อาจจะที่ประมาณ เกือบประมาณจะ เมตร 70 เซนนะครับเพื่อนๆ เมตร 70 เซนนะครับ พอเรามาจับดูลักษณะมันเนี่ยก็จะค่อนข้างอ่อนนะครับ นี่ยังไม่แข็งแรงนะครับ ค่อนข้างที่จะหักได้ง่ายเลยหากเราไปโดน หรือมีลมพัดแรงๆเนี่ยมันจะหักได้ง่ายเลยถ้ามันสูงกว่านี้นะครับ ทีนี้อีกต้นหนึ่งที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูกันเลย ต้นที่มีปัญหานะครับ เกิดขึ้นไปเมื่อกี้เลยนะครับ จากที่ฝนตกหนักๆนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ หน่อนี้นะครับเพื่อนๆที่มันแทงขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ด้านล่างเลยนะครับ บริเวณโคนนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกัน หมายถึงกอนี้นะครับ นี่รากฝอยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ขาวๆเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ เดินมานี่เห็นไหมครับรอบๆนี่เลยครับ นี่ครับรากมัน เป็นฝอยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆรากมันเต็มเลยนะครับ เนื่องจากฝนมันชะล้างดินนะครับทำให้ดินเนี่ยมันยุบลงไปแล้วก็รากมันอยู่ด้านบนนะครับ แสดงว่า ไผ่นะครับรากมันจะหากินบริเวณด้านบนนะครับ นี่ผิวดินเลยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้กอนี้นะครับ มันมีหน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ หนึ่งหน่อนี่สูงขึ้นมานี่เลยครับ สูงสูงสูงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา สูงสูงนะครับ สูงประมาณ 3 เมตรเลยนะครับผม ทีนี้ปัญหาที่พบหลังจากฝนตกนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ บริเวณนี้นี่เห็นไหมครับ รอยที่มันหักครับ แต่มันยังไม่หลุดนะครับ เนื่องจากว่า เยื่อใยมันเหนียวอยู่นะครับ เดี๋ยวมันก็คงจะหลุดนะครับ นี่หลังจากฝนตกลมพัดแรงดูครับ ตั้งตรงขึ้นมาปุ๊บ เอียงงอไปเลยหักไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ในช่วงของที่มีฝนตกหนักๆแล้วก็ลมแรงนะครับ เนื่องจากว่าหน่อที่มันแทงขึ้นมาใหม่นะครับ มันแทงขึ้นมาค่อนข้างสูง แล้วก็ลำค่อนข้างใหญ่นะครับ มีน้ำหนักเยอะนะครับ แต่ทีนี้มันยังอ่อนอยู่นะครับ นี่จับดูนะครับ นี่ยังเนื้ออ่อนๆอยู่เลยครับเพื่อนๆ พอมันอ่อนอยู่นะครับ แล้วมันมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสูงนะครับ น้ำหนักเยอะ ลมพัดแรงๆ ฝนตกหนักๆ นี่ หักงอมาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยไว้ดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเจริญเติบโตเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ผมคาดการณ์ว่า เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันจะหักนะครับ พอมันหักปุ๊บด้านข้างๆ มันจะเริ่มแตกแขนงขึ้นมานะครับ ข้างๆก็จะแตกแขนงขึ้นมาเป็นต้นเหมือนต้นนี้นะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้เลยก็คือจะไม่มียอดที่สูงนะครับ ก็จะแตกแขนงออกมานะครับ แต่ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะเพื่อนๆ เสียดายเลยนะครับ ถ้ามันหักอย่างนี้นะครับ ข้อเสียเลยก็คือ 1 การได้รับแสงแดดนะครับ จะน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ที่เราปลูกนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีต้นกล้วย หรือว่ามีต้นไม้อื่นอยู่รอบๆนะครับ หากต้นมันขึ้นได้ไม่สูงมากพอนะครับ กิ่งก้านมันก็จะแตกได้ไม่เยอะ การรับแสงก็จะลดลงนะครับ ทีนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรับแสงที่อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ อาจจะส่งผลทำให้หน่อหรือว่า ชุดนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของหน่อได้นะครับ การแก้ไข ตอนนี้มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันหักไปแล้วเนาะเพื่อนๆ การแก้ไขผมอาจจะต้องมาทำการตัดใบนะครับนี่พวกใบกล้วยข้างๆ นี่แล้วก็ด้านข้างๆตรงนี้นะครับ ออก เพื่อที่จะเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าเพิ่มพื้นที่ที่จะรับแสงให้กับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ลำใหญ่นะครับ นี่ลำค่อนข้างใหญ่เลยเพื่อนๆ ดูสิครับเพื่อนๆนี่ อันนี้หน่อที่ 1หน่อที่ 2 อันนี้ยังไม่ได้กางใบนะครับ หน่อใหญ่ขึ้นมาเป็น2เท่าเลยนะครับ ยิ่งเราปลูกนะครับ ชุดหลังๆมาเนี่ยหน่อมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะใหญ่ขึ้นมาเองนะครับ จากต้นแม่ต้นเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ต้นแม่ นี่อันนี้ต้นแม่ นี่ต้นแม่ อันนี้ต้นที่1ที่ออกมาใหม่ อันนี้ต้นที่2นะครับ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆของมันเองนะครับ เนื่องจากว่า ระบบรากระบบเหง้าเนี่ยมันลงมาดินแล้วนะครับ มันเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะดูดสารอาหารขึ้นมาได้เต็มที่นะครับ มันก็จะทำการสะสมแล้วก็เลี้ยงในส่วนของหน่อชุดหลังๆขึ้นมาเนี่ยให้ได้มีปริมาณที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เราต้องมีการให้ปุ๋ยให้น้ำให้เต็มที่ด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือหน่อที่มันหักนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ การแก้ไขเหรอ เราจะใช้ไม้ค้ำเหมือนกล้วยอย่างนี้ได้ไหมครับเพื่อนๆ หรือว่าท่านใดมีแนวคิดที่จะป้องกันไม่ให้ในส่วนของหน่อไผ่ที่มันแทงขึ้นมาใหม่ที่ยังอ่อนอยู่เนี่ยไม่สามารถหักได้ช่วยแนะนำมาด้วยนะครับ ผมจะได้นำมาปรับใช้ที่สวนแล้วก็ทดลองดูนะครับ หากเราจะใช้ไม้ค้ำแบบนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องมานั่งปักเสานะครับเนาะปักปุ๊บแล้วก็มามัดใส่ มันก็จะทำได้อยู่นะครับ แต่ผมดูแล้วมันยุ่งยากนะครับ ผมดูแล้วมันยุ่งยาก ก็เลยปล่อยไปแบบนี้จะดีกว่านะครับ ปล่อยไปแบบนี้จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูอีกกอหนึ่งกันเลย กอนี้หน่อที่ขึ้นมาใหม่ก็ค่อนข้างใหญ่นะเพื่อนๆ นี่มาดูกันปึ๊บ นี่ อันนี้ต้นแม่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้นหน่อมาใหม่ที่หนึ่งอันนี้นี่ชุดที่สองเห็นไหมครับลำเบอเริ่มเลยครับเพื่อนๆลำใหญ่มาก ทีนี้มันก็จะโตขึ้นมาเหมือนต้นเมื่อกี้นะครับ ทีนี้มันเกรงว่าอาจจะหักได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เชือกนะครับ ถ้ามันโตขึ้นมาสัก 2 เมตรเนี่ยจะใช้เชือกมัดผูกรั้งไว้กับต้นเดิมตัวนี้ดูนะครับ อาจจะเป็นการช่วยประคองไม่ให้มันหักก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเทคนิคนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งคิดออกดูเหมือนกันนะครับ นี่ก็หมายถึงว่าอย่างต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ลำขึ้นมาใหม่ยังอ่อนอยู่นะครับ ผมจะใช้เชือกมัดนี่ มัดใกล้ๆกับผูกตัวนี้ไว้เลยนะครับ ให้มันรั้งกันอยู่อย่างนี้ไว้นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ตัวนี้เนี่ย คือมันเป็นหน่อชุดแรก คือมันแตกใบแตกยอดออกมาแล้ว คือลำต้นเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแล้วนะครับ นี่ แข็งแล้วก็เหนียวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้เชือกมัดตัวนี้นะครับ คู่กับตัวนี้ไว้เดี๋ยวจับให้ดูก่อนครับ นี่มัดไว้อย่างนี้เลย แล้วก็โยงขึ้นไปขึ้นไปนะครับ มันน่าจะช่วยประคองได้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ แต่ตัวนี้มันหักไปแล้วนะครับ แก้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันแตกยอดแตกรากมาใหม่แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ช่วงหน้าฝน ลมแรง ฝนเม็ดใหญ่ หน่ออ่อน มีความสูงน้ำหนักเยอะทำให้หน่อหักได้เหมือนที่ผมปลูกณตอนนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ